สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วเนาะค่ะ คนเก่าคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมก็คือมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเนาะพี่น้อง คือทุกคนที่เฮ็ดอัน ทุกคนที่เฮ็ด YouTube ก็สิฮู้ว่า วันที่ยี่สิบสามนะเงิน YouTube สิออกเนาะค่ะพี่น้องบ่วันที่ยี่สิบสามกับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็เงิน YouTube ของน้าออกเนาะค่ะ ก็คือกะสิเอามาแบ่งให้น้องปูเป้เนาะค่ะ ที่น้องปูเป้ถ่ายถ่ายคลิปนำน้องปูเป้มาอยู่นำนี่ก็ประมาณ <laughs> อ่า ประมาณ <laughs> ไม่หยังปูเป้ ไม่อยากเข้ากล้อง น้องปูเป้มาอยู่นำนี่ก็คือประมาณแบบว่า อ่าสิได้สองเดือนแล้วล่ะก็คืองวดที่แล้วก็อาจจะได้บ้าง แต่อาจจะบ่ได้หลายเนาะค่ะ เพราะว่าก็เริ่มถ่ายเพราะมารอบนี้ รอบนี้ก็เลยสิถ่ายคลิปลงเนาะค่ะ รอบที่แล้วก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาอัดคลิปแบบเล็กๆน้อยๆจั่งซี้เนาะจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งโฆษณาให้แล้วก็กดติดตามกดไลค์เนาะค่ะ เขามาเบิ่งให้ยอดวิวมันขึ้นเนาะค่ะพี่น้องน่าก็ขอบคุณเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปเซอร์ไพรส์น้องปูเป้เนาะค่ะว่าสิเป็นจั่งใดสิมีกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปบ่ยังสิอยากอายบ่เนาะค่ะ เก็บร้านแล้วบ่แม่ค้า
เก็บแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปูเป้ก็สิเก็บร้านแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วค่ะ
มีอีหยังสิมาให้มื้อนี้เอ้ยน่ามีอีหยังสิมาให้
เอียงค่ะ
ซองจดหมายจากผู้บ่าว
ผู้บ่าวทางไหน
ผู้ผู้บ่าวทางใดบุ <laughs> ฝากมาให้
เงินใครอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเงินเดือนเหรอ
<laughs> เงินเดือนสิ เงินเดือนสิออกทุกวันที่ยี่สิบสามสมองเงินเดือนบ่แม่นเงินเดือนได้ได้จาก
เงินอะไรคะ
YouTube ค่ะ นี่แหละค่ะ เหตุ
ของหนูเหรอ
ใช่ของหนูหมดเลยพี่ให้หมดเลย
ให้หมดนี่เหรอ
เหตุผลนี่แหละ ถ้าขยันถ่ายคลิปก็จะได้
นะคะ
ถ้าไม่อายเลิกอายแล้วนะต่อไปนี้
ไม่อายแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี เลย
เป้ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทั้งหลายเนาะกาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะค่ะ ที่เขาว่าเบิงปูเป้กับพี่นาเนาะค่ะ ที่เบิงโฆษณาให้ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดเนาะค่ะถ้าบ่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขาว่าเบิงปูเป้ก็สิบ่ได้รายได้จากช่อง YouTube เนาะค่ะปูเป้ดีใจหลายหลายขอบคุณเลยค่ะปูเป้ก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปลงบ่อยๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะปูเป้ก็สิเซาอายแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เศร้าอาย
เซาอายแล้วค่ะ ค่ะ
<laughs>
ยี่สิบค่ะ โอ้ย ยี่สิบพอดีบ่ จ้า ข้าวผัดทะเล จ้า
ข้าวผัดถุงละสิบบาทค่ะ เอาไปให้ลูกชายกินเลยค่ะ
ใช่กินใกล้
<laughs>
ได้เด้อ พอแล้วค่ะ
ลูกค้าประจำ
ค่ะ พ่อบ่ค่ะ จ้า ตักเลยค่ะ บ่เอา
อ่า นี่ละจ้ะพี่น้อง อ่า ได้ได้จาก YouTube เนาะค่ะ สิน้อยสิหลายก็ดีกว่าเฮาบ่ถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง บางเดือนก็ได้หลาย บางเดือนคันมีคนเข้ามาเบิ่งหลายยอดวิวหลายก็ อาจจะได้หลายเนาะค่ะหลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้องก็พอได้ เอามาใช้จ่ายในอ่า ในแบบว่าจั่งใดอะภาระบางอย่างที่เราต้องใช้เนาะค่ะก็ดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง คือน้องปูเป้อะ ส่วนน้องปูเป้ก็ อ่า เงิน YouTube คือได้หลายนาก็แบ่งให้หลายเนาะค่ะพี่น้อง คือได้น้อยก็แบ่งให้น้อยเนาะค่ะ ส่วนเงินขายของก็ให้ต่างหากเนาะค่ะ ที่น้องปูเป้มาซอยขายของนาก็ให้ต่างหากเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับเงิน YouTube เด้อค่ะ คือเงินขายของก็ให้ ให้ปกติอยู่แล้วให้ประจำค่ะให้ทุกมื้อเนาะค่ะ คือน้องมาซอยขายของก็บ่ได้ให้ขายซื่อๆเนาะค่ะ ซอยเหลือกันไปดีกว่าไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นบ่อนไกลเพราะน้องก็บ่รู้จักบ่เคยไปเนาะค่ะ ก็เลยให้มาขายของซอย นาก็เฮ็ด YouTube มานี่ก็หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้อง เพียงแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปเว้าเรื่องอ่ารายได้ YouTube อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ นาก็ได้อยู่เงินรายได้จาก YouTube ทุกเดือนหั้นล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าบ่ได้อัดเนาะค่ะ ก็อยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็กดไลค์เนาะค่ะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะ คันบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีรายได้แล้วก็บ่มีแบบบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องนาก็ ขอบคุณขอบใจเนาะจ้ะพี่น้อง นาก็อยากฝากถึงคนที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้อง อ่า อย่าพึ่งท้อเนาะค่ะ คือรายได้จาก YouTube นั้นได้อีหลีเนาะค่ะ ขอแค่เราเฮ็ดแบบว่า ผู้ติดตามผ่านแล้วก็ คนเข้าดู สี่พัน ชั่วโมงผ่าน แล้วก็เปิดรับรายได้ได้เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าพึ่งท้อเนาะค่ะ นาเฮ็ดแรกๆก็ท้อคือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าพอผ่านมาได้แล้วเราก็มีกำลังใจเนาะค่ะ ขยันลงคลิปบ่อยๆเนาะค่ะ บอกเจ้าของ <laughs> มันบ่มีคอนเทนต์พี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง น่ากะมาอัดคลิปอ่า เอาเงิน YouTube ไปเซอร์ไพรส์น้องปูเป้สิว่าเซอร์ไพรส์ก็บ่เซอร์ไพรส์ดอกพี่น้อง <laughs> กะเอาไปให้เนาะค่ะกะบ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะ มื้ออื่นกะน่ากะสิถ่ายคลิปลงอีกเนาะค่ะ พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ป๊าดคนรวยเนาะนี่เนาะ <laughs> น้องปูเป้เป็นคนเก็บเงินดีดีพี่น้อง เอ้ย ผู้ใดได้เป็นเมียนี่คือสีรวยคักเนาะ
ทั้งเดือน
บ่ค่อยได้ใช้เลย
เก็บเงิน
<laughs> ได้เงินมาเทื่อละยี่สิบสามสิบก็หยอดกระปุกไว้เบิด ดีเด้
หนึ่ง
เอามาให้ยืมแหน่เด้อ
สาม หกเจ็ด
<laughs> ได้พอพันบ่หยอด
เจ็ดแล้ว สอง
เก็บเงินไว้นี่ล่ะครอบครัวทันได้มีแฟนก็ทันได้มีเก็บเอาไว้หลายๆยามมีครอบครัวแล้วภาระก็หลาย
สาม สองสี่ เก้า
ตอนบ่มีนี่ฟ้าวเก็บ
สิบพันหนึ่ง
คันเอื้อยย้อนเวลากลับไปได้ก็สิ เก็บไว้หลายหลายตอนบ่ทันได้มีครอบครัว ตอนนี้น่ะโอ้ย
อย่าพาคนว่าสินะเลยพามัวเนาะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่เขามาเบิงโฆษณาให้ปูเป้คันไพ่มาคลิปนี้ก็อย่าลืม เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจปูเป้นำแน่ด้วยค่ะ ไปไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>